มาเลย ระดมพล
อิกนิส เลือดเหลือน้อยแล้ว
First blood.
ปั๊ม เฟิร์สบัตรแล้ว ฝั่งเรา
กำลังไป
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
โบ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 
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
เร็วพีซี่ขยี้ใจ
เออลืมถามชื่อเลยว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรดี
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ชื่อโรบินไง พี่โลไง
Dragon and Slayer have appeared.
เก็บ ไปแล้ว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 
ๆแยกส่วนไปซะ
สวย
An enemy has been defeated.
มันต้องอย่างนี้สิวะ
รวมตัว
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ไป
เกียรติยศรอพวกเราอยู่
ตอนนี้ทีมดีไปไปไป สับแก๊กฮะสับแก๊ก
โจมตี อิกนิส
สับปับสับปับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนดูด
Defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ครับผมฝันดีครับ ว่างๆก็มาเล่นกันอีกนะ เล่นได้อย่าคิดมาก
โอเคไปนอนแล้วนะครับบายยอยักษ์ยอยักษ์
ได้เวลาทำหน้าที่
Dragon has been defeated. Ultimate.
ระดมพล
Shut down. Your team has destroyed a tower.
มีคีล่าเหรอเนี่ย ชื่นใจ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
หุยล่างหน้าสับมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
จงสังเกตศัตรู
เอามาวิ่งตวง
Down.
ให้ดีๆ
Quicksand.
แยกส่วนไปซะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
You have defeated an enemy.
ลีลาดึง แม่ง
ความถูกต้องเท่านั้นจะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เราแครี่สองตัวนี่หว่าบนล่าง
An ally has been defeated.
ระดมพล
โอ้ยกระตุก
Your team has destroyed a tower.
หืม
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
Your team has destroyed a tower.
อื
An ally has been defeated.
ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื ม
An enemy has been defeated.
กระตุก ชิบหาย
Double kill.
โหแครี่ดุมากอะ
An ally has been defeated.
ไม่นอนมันออกของแทงวะ
ตามข้ามาเลย
An ally has been defeated.
แทนที่จะเก็บบัฟไว้ตี ทำไม่แทนที่จะกด skill ฟาร์มป่าไว้ตีมังกร
จงสังเกต
ไปสับ creep เล่นนะกันนะโอ้ อุ้ย
Shut down.
ขอโทษเลย
An enemy has been
เปิดไฟได้แบบ
double kill. Triple kill.
เรียบร้อย นี่ถ้าไม่ได้ซานี้เปิดไฟกิน
Shut down.
แม่งเอ้ย
Shut down.
ไม่รู้กี่ตัวดีๆเดินเดินเข้าไปสับเลยโอ้โหบ้าบอตายห่าเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ปรับตัวแล้ว ก้าวข้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
ถอย
<laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มึนอะเล่นแบบมึนเลยอะ เดินเข้าไปถึงสับแตกเลยอะ
ข้าจะไม่ถอยกลับ แม้จะต้องลุย
An enemy has been defeated.
ฝ่าความตาย
An ally has been defeated. Ultimate.
ไม่ทันนะน่ะ
Shut down.
มังกรจู่โจม
You have defeated an enemy.
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เอ้าเก่งอะเราว่า
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
เราไม่ต้องเอาของแท้งเนาะ ถ้าเราตีมันตายเราจะมาถึกทำไม ใช่
ตามข้ามาเลย
อะไรก็ได้เข้ามาอย่าเป็นแก๊ก
รวมตัว
มีเร็ว
ส่วนไปซะ
เรียบร้อย
พัน
จะเอาเลย
An enemy has been defeated.
เอาที่เอามา โอ้มันปาได้อย่างดุมากเลย ฮายาตัวนี้โหดว่ะ โอ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
สวย
An enemy has been defeated.
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความ
สวย
Ultimate.
ตาย
ไป
เฮ้ย
สับเลยวะ
Your team
มันดึง เอ็นเลย บาย
Destroyed a tower.
กูไปตาย
You have been defeated. Victory!
เลือกฮีโร่ ฮีโร่ประหลาดเขาหนาว